ทักทายทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเด็ดยอดดาวเรืองนะคะ ลงดินไว้ประมาณยี่สิบกว่าวันจ้ายี่สิบกว่าวัน เพิ่งจะได้มาเด็ดยอดจ้ากะยุ่งกับภารกิจ กับฝนตกบ่อยนะจ้ะฝนตกบ่อยฝนตกชุก อ่า ติดต่อกันหลายมื้อแล้วจ้ะเนาะ ปัจจุบันต้นน้องดาวก็สูงแล้ว เพิ่งจะมาเด็ดยอดจ้ะ เด็ดยอด เพื่อจะให้ ยอดอยู่ข้างๆแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ได้ประมาณยี่สิบกว่ามื้อแล้วล่ะจ้ะ ปกติแล้วก็สิบห้า สิบห้าวันหรือยี่สิบวันก็จะเด็ดยอดนะคะ แต่ว่า กับบ่ได้มาดูแลเขานะคะบ่ได้มาดูแลเขา ยอดอยู่ข้างๆนี่เขาก็กำลังแตกขึ้นจ้ะ กำลังแตกขึ้นกำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมา ต้นเขากำลังงามขึ้นจ้ะ กำลัง งามขึ้นงามขึ้น ปกติแล้วเขาก็จะไม่ได้สูงปานนี้เนาะ เพราะว่า แต่เฮาเด็ดยอดอะ ประมาณสิบห้าวันเนี่ยต้นเขาก็ไม่ได้สูงเท่านี้หรอก บัดนี้มันหลายมื้อจ้ะเนาะมันหลายวัน กะ ฝนตก หลายมื้อติดต่อกันเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่ได้มาดูแลเขา ต่อไปนี้เด็ดยอดแล้วก็จะใส่ปุ๋ยกลบโคนจ้า ถ้าใส่ปุ๋ยกลบโคนเขานี่ก็ น้องๆเขาก็คงจะโตเร็วกว่านี้นะคะ โตเร็วสวยงาม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ